สวัสดีค่ะทุกคน ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้านี้ก็คือมีดหมอ และเราก็อยู่กันที่วัดหนองโพนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านมีดหมอเป็นอย่างมาก และเราก็มาถึงหน้าวัดกันแล้ว วัดหนองโพอยู่ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมท่านเป็นอีกหนึ่งพระเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าวัด ทางเข้าก็สะดวกสบายนะคะ ที่จอดรถก็เยอะ มีบริเวณด้านหน้าก็จะมีให้ทำบุญรวมทำบุญกับทางวัด ก็จะมีชุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธา เรามาถึงที่นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง ซึ่งเป็นช่วงที่แดดกำลังร้อนมาก แต่ผู้คนก็ยังมากันเรื่อยๆนะคะ อันนี้บริเวณลานด้านหน้า แรงแห่งศรัทธานะคะ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ หลวงพ่อเดิม เกิดที่บ้านหนองโพ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราเห็นคนเดินไปทางนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าข้างบนนี้มีอะไรเราก็ถึงข้างบนกันแล้ว หลวงพ่อเดิม ท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์อีกหนึ่งรูป และเป็นผู้สร้างมีดหมอที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศไทย และก็มีลูกศิษย์มาศึกษาวิชาอาคมกับท่านมากมายเลย หลวงพ่อเดิม ท่านเกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พศ 2403 ตอนนี้ 2568 แล้ว ก็เนิ่นนานมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ มองลงไปด้านล่างก็จะมีช้าง มีที่ให้ลอดท้องช้างเนาะ 3 รอบ นู่นสีขาวๆข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์ แล้วก็จะมีเจดีย์ 3 อัน อันนู้นก็จะเป็นลานจอดรถอีกหนึ่งที่ ลานจอดรถนี่เยอะมากเลย เจดีย์สีขาว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆโชคดีที่วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ ผู้คนก็ยังไหลมากันอย่างต่อเนื่อง ห้องที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นที่เก็บมีดหมอเนาะ นี่วิหารข้างใน ข้างหน้าก็จะเป็น ต้นโพเงินโพทอง แล้วก็จะมีหินเสี่ยงทายนะคะ ให้เรายก อธิษฐานแล้วก็ยก แต่ตอนนี้มีคนหลายคนอยู่นะคะ นี่นะคะ เราก็เลยยังไม่ได้เข้าไป จะมี กรรมการเจ้าหน้าที่ของทางวัดเนาะ เขาก็จะคอยบอกเราว่าไปตรงนู้นนะ ไปตรงนี้นะ เข้ามาแล้วก็เขาก็ให้มาลอดมีดหมอเลย เขาบอกว่าให้ลอด3รอบนะคะ นี่ลงไปด้านล่างแบบนี้ มีดใหญ่มาก บ่ายสองบ่ายสาม คนก็ยังไหลเข้ามากันตลอด นี่มีดหมอ อยู่ที่นครสวรรค์นี่ถ้าใครอยากมานี่มาได้เลย ที่จอดรถกว้างขวางแล้วก็เปิดตลอด อันนี้อะไร รอยเท้าปริศนา นี่ อันนี้ก็จะเป็นหินของหลวงพ่อเดิมที่ท่านเคยใช้ เมื่อสมัยก่อน มีเซียมซีเสี่ยงทายให้ด้วย ที่วัดมีอาหารจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีของกิน มีของฝาก แล้วก็มีตลาดด้วย ถ้าใครอยากมานี่กลัวไม่มีอะไรทานนี่มาได้เลย ในวัดก็มีอาหารจำหน่าย มีของฝาก แล้วก็หน้าวัดก็จะเป็นตลาดน้อยๆนะคะ มีอาหาร มีเซเว่น ด้านหน้านี่ก็คือตลาดเพียงดี มีเครื่องดื่ม มีก๋วยจั๊บนะคะ มีอาหารจำหน่าย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ ของหลวงพ่อเดิมกัน จะบอกว่าสวยมากนะคะ พิพิธภัณฑ์มีค่าเข้าอยู่ท่านละ 40 บาท แล้วก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยนะคะ คอยอธิบายอะไรให้เราฟัง แล้วก็จะไปซื้อตั๋วฉีกตั๋วด้านใน ใครที่ไม่อยากเข้าไปนะคะ เหนื่อยหรืออะไรก็มีที่พักบริเวณด้านหน้าหลายที่เลย แล้วก็มีร่มไม้ตลอด ด้านหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์อะไรนะคะ ก็พอดีไม่ได้ขึ้นไปเพราะเขาปิดประตูไว้ เดี๋ยวเราจะไปอ้อมไปด้านข้าง ด้านล่างของเจดีย์นี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อเดิม ซื้อตั๋วกัน ถ้าใครมาถึงวัดหนองโพแล้วไม่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ จะบอกว่าคุณพลาดมาก ในพิพิธภัณฑ์สวยมากนี่นะคะ ต้องให้น้องๆเขาเปิดประตูให้ ด้านในก็จะมีรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ สำหรับ คนชราของเรา นี่เป็นยังไงด้านในจะมีของโบราณนะคะ ของเก่าตั้งแต่สมัยโบราณเลย นี่ จะมีรูปภาพ นี่คือตั๋วของเรานะคะ แล้วก็มีประวัติหลวงพ่อเดิมนี่ เป็นยังไงคนเข้ามาเยอะเลย นี่มีเก้าอี้ มีร้านกาแฟโบราณ มีร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณด้วย สมัยนี้เราน่าจะเกิดไม่ทัน นี่ เดี๋ยวไปชมด้านในว่า มีอะไรกันบ้าง
ผนังได้เล่าประวัติของหลวงพ่อเดิมตั้งแต่ท่านเกิดจนท่านมรณภาพ
นี่ เขาวาดรูปอะไรอ่ะ
หนูขอใช้เวลาในการบรรยายตรงนี้สักครู่นะคะ เพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณของหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมเป็นชาวบ้านหนองโพโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันพุธที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2403 เป็นบุตรชายคนแรกของนายเนียมและนางผู้มณี ในวัยเยาว์ท่านมิได้ศึกษาเล่าเรียน เมื่อเติบใหญ่จึงช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา ลักษณะเด่นของท่าน ท่านใช้ผ้าขาวม้าโพกศีรษะ ชอบเลี้ยงสัตว์ไม่ชอบเที่ยวเล่นกับผู้ใด เมื่ออายุครบบวชได้อุปสมบทเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2423 ที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทารามเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ ต่อมาได้เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ ได้ศึกษาเล่าเรียน เรียนพระปริยัติธรรมกับหลวงตาชม เรียนวิชาอาคมกับสงฆ์และคารวาสตลอด 7 ปีนักษัตริย์ ให้สมแก่ที่ท่านไม่ได้เล่าเรียนมาตั้งแต่เยาว์วัย จนท่านได้เป็นนักเทศน์ที่มี
อันนี้คือหุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อเดิม จะบอกว่าผ้าจีวรที่ท่านใส่อยู่เมื่อสักครู่ คือผ้าที่ท่านได้ใช้จริงๆนะคะ
นิวาสธรรมขันธ์จากรัชกาลที่ 6 แต่ท่านไม่ได้เดินทางไปรับด้วยตนเอง ท่านให้ลูกศิษย์ไปรับมาให้ และยังให้ลูกศิษย์
เป็นยังไงคะ มีน้องๆบรรยายประวัติให้ฟังด้วย สำหรับคนที่ไม่อยากอ่านประวัตินะคะ อันนี้ก็คือหุ่น อันนี้เป็นรูปยืนนะคะ จะมีของเก่าของโบราณมาก อันนี้ก็เหมือนองค์จริงมาก ยืนเท้าเปล่า เดินถัดมาห้องข้างๆ อันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้อง จะบอกว่าห้องนี้สวยมาก ตอนนี้เป็นกลางวันนะคะ แต่ว่าเปิดไฟอย่างนี้เราก็ บรรยากาศเหมือนกลางคืนเลย เป็นยังไงสวยมาก อันนี้ด้านหลัง เดินถัดมาอีกหน่อย ก็มีอีกห้องนึง นี่จะบอกว่าห้องนี้กว้างขวางมาก มีอะไรเยอะแยะเลย มีสิ่งที่เราไม่เคยเห็นจากที่อื่นเลย มีที่นี่ที่เดียว นี่นะคะ อันนี้เป็นแป้นพิมพ์พระ นี่พระพุทธรูป ในนี้ก็จะเป็นห้องที่มีนี่ มีดหมอมีดอาคม ต้นตำรับมีดหมอชื่อดังของนครสวรรค์เลย มีหลายแบบหลายขนาด ก็ยังมีคาถานะคะ แล้วก็มีสูตรยาด้วย ก็จะมีคาถาต่างๆมากมายแปะไว้ในนี้เลย ในห้องนี้ก็จะมีตำรา มีสูตรยา แล้วก็มีคาถาต่างๆนะคะ แล้วก็ยันสารพัดยันเลย แล้วจัดห้องคือสวยงามมาก น่าสนใจแล้วก็สวย แสงสีนะคะ นี่กว้างขวาง มีพระเกจินะคะเรียงกันรอบเลย อันนี้ก็ยังเป็นบางส่วน ถ้าจะให้ชมกันอย่างละเอียดก็ต้องมาด้วยตัวท่านเองกันแล้ว หลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านมรณภาพปีพ.ศ. 2494 มีอายุรวม 94 ปีนะคะ แล้วก็ 70 พรรษา ใครผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีจิตศรัทธานะคะ เข้ามากราบหลวงพ่อ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ